มาพี่น้องครับมาหากบหากบไงน้ำกันครับมาหาปลาขอกปลาขอนน้ำกันครับพ่อทีละตัวสองตัวครับพ่อได้ปุ่นพ่อได้อ้อมพ่อได้แก้ว
ตัวน่ะ
อ้วนนะโอ้
ได้แล้ว
ปลากบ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 เพิ่นได้กบไงครับผมน่า
ว้า
โอ้ย นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้อง
โอ้
สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อจ้ะมื้อนี้ ไปรุ่นมาเป่งน้ำห้องนี้ไว้ นี่จ้ะ เป่งหาจะได้เก็บ หาปูหาปลาปะนะมันสิบกบ่มื้อนี้ น้ำก็กว้างอยู่เด้ งานหน้างานนี่ก็กว้างอยู่ลูกเขากำลังขึ้นเขียว เดี๋ยวไปตื้ออยู่ เดี๋ยวแม่ตู่พาไปเบิ่งหม่องเล่าเป่งมันไหลแห้งบ่ ยังไปเบิ่งน้ำกันนี่เลาะไปโดมเฮานี่ล่ะ เลาะมาข้างโดมเฮานี่ล่ะจ้ะ เสียงน้ำไหลจอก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 อยู่ ลูกเขากำลังขึ้นเขียว มันแม่ขึ้นหลายๆก็จะได้มือเกี่ยวมือเอาอยู่ เป็นน้ำ กำลังไหล ไหลลงทอมีทอจ้ะ บ่ได้สูบยากปล่อยลงทอเลย ปลาหน่อยเล่นแตกยำยาบยำยาบอยู่ พี่น้องตาดีๆเหลียวเบิ่งเสียงปลา ปลาหน่อยแตกแซวแซวอยู่ เดินลงมาแต่ทางขึ้นคน ปลาใหญ่ก็มีหุ่น หุ่น ไปถึงปลาหยังบ่เรียนตัวตัวขึ้นไปน้ำน้ำ โอ้ปลาเข็งปุ่นขึ้นไปแล้วน้ำบ่ขอนเอาบ่ได้ดอก เดี๋ยวรอให้มันบกน้ำขอนก่อนจ้ะ ปลาเรียนแซวๆอยู่ ในตู้พาไปเบิ่งก้นทอมันสิไหลแห้งบ่เรา ไหลลงใส่กระสังเลย ไหลลงทอ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนี้กัน อึ๊บ อืม ฉลาดดีเนาะพะไย รุ่นนี่ก็เลยเอา กระสังมาตรงเลย ไม่ได้มัดผ้าดังผ้าหยังใส่ นี่ น้ำไหลใส่กระสังขันปลามันลงมามันก็มาอยู่ในกระสังนี่แหละ ตัวใดมันออกก็ออกไปสาไป ไหลอยู่นี่ เดี๋ยว ให้น้ำมันบกกันเด้อจังมา จับปลาน้ำกันจังหาเลาะเบิ่ง ปลาว่ามันสิพอได้ ปิ้งบ่สิได้อยู่นะงานหน้างานใหญ่ปานนี้ โอ้โห ว่ามันว่ามันนั่น ยามน้ำไหลมันเต็มเข้ามา ปลาปลาไปกินเดือน น้ำบ่ทันบก ดูงัดมันไหลแห้งๆกัน บ่ทันบกอยู่จ้ะมาเบิ่งสิ พุ่น ปลากำลังแดนรวยๆลงมาเลย พี่น้องถ้าจอบเบิ่งเด้อมันตึงตัวน้อยตัวใหญ่ ปลาไหลอยู่ แดนรวยๆลงมาลงน้ำ พุ่นพุ่น ตึงปลาหน่อยปลาใหญ่ มาเรื่อยๆอยู่ หัวน้ำบ่ทันบกจ้ะ ทีมงานบ่ทันลงมาดอกรอน้ำบกก่อน มีทั้งปลาทั้งกบแหละคือ น้ำบ่ทันบก น้ำมันยังไหลหลายอยู่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีช่วงสีแรงครับพี่น้องลมหนาวว้อยว้อยครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
ปูปูเห็นได้ปู
กบบ่ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบ่สิ
ปูทุกตัว
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า หากบ
อ่า
ก็ยัง
เราละมื้อนี้ จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าสองถุงเลย
จะไปต้อนของเสียมันไปอยู่ของใดล่ะที่น่ะ
หลายกว่าหมู่
ว่าแม่นบ่เป็นจังซี่บ่ซองเบิ่งเสีย
เออ
เอาที่วางสั่นกูลงมาถึงจมแต่น้องบัดนี้มันเป็นตะมานแต่น้องทีนี่
เป็นได้ค่ะเนี่ย
มาพี่น้องครับมาหากบหากบไงน้ำกันครับมาหาปลาขอกปลาขอนน้ำกันครับพ่อทีละตัวสองตัวครับพ่อได้ปนพ่อได้อ้อมพ่อได้เจียว
พอหยังเอาหมด
เอาหมดครับมื้อนี้
เอายา เจ้าคุณละถุงเฮา
อืมเอามันเต็มเด้อ
ก็สิมีน้ำใส่น้ำมือบ่ล่ะพี่น้อง
เอามันเอามันเต็ม
อยากอายจ้ะตลกมากก็ชินยากหรอก
เออ ฝุ่นแม่น้องไผ่ก็ได้คู่หนึ่ง คู่ละถุงให้มันเต็มเมื่อเต็มจะสนีจะสะขึ้นเพิ่นว่า
หยังใส่นอกปลาอยู่ใส่นอก
หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องหาปูหาปลาครับหากอกหากบไปสลับพ่อได้ปนพ่อได้ออมพ่อได้ ใส่กอกใส่แรงใส่ง่าย
ข้อยคิดว่าข่อยสิมีน้ำใส่น้ำมูเลยเด้นี่ใส่
ไม่หยังนั่นน่ะ
เนี่ย
อิหยัง
มันไปลักเอา
ข่อยสิมีน้ำใส่ก้อนหมูดู โอ้
อุ้ย
ใส่
ใส่
เนี่ย
โอ้ยกินง่ายโพด
โอ้ยก็ต้องมีน้ำใส่ตัว้ว่าปุ้ย
โอ ยพี่น้องนี่
ใส่ถุงไว้ก่อนเหรอว่า
คุณ นี่
คุณออกทางไหนล่ะพี่น้อง
แม่ง
เว้ยล่ะโอ้
ปลา โอ
ยมันติด้ตายแล้ว
เสียงไงพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ใส่ถุงก้อนหมูเหรอวะ
พี่แม่นอันพี่แม่นเงียเงียบเปิ้นวัยรุ่นตีนี่
เนี่ยหยังดอกพี่น้องสวยสวย
เอาหาเลาะเบิ่งเรื่อยๆ
นี่ใส่ไว้ก้อนก็ดีว่ะ เอาพี่น้อง
หาสวกหาหมานครับ
อืม
ใส่แบบก้อนมันสิใส่
เป็นลากเอาเงี้ยเงี้ยพอรุ่นสิ เจ้าอันเงี้ยเงี้ยเจ้าอันบ่เนี่ย
แม่บ่มันตั้งเขาเองมันเขาอยู่เตี๋ย
เขาแล้ว
เตี้ย
พอย่านข่อยบ่มีแนวใส่ถุงข่อยก็พ่อข่อยก็ใส่ตัว้
โอ ยว่ามันลัก
เห็นบ่
ว่ามันลักเงี้ยเงี้ยพอรุ่นน่ะ
เห็นปลานิ่นบ่
ตัวนี้มันเห็นท่านสอดอยู่
บ่ มันได้จักเข่าพี่น้อง
โอ้มันก็เขาเนาะครับมันทำทำ แรงตัวแล้ว
สามเดือน
โอ้หมานี่ตัวกัน
ฮึ
มันเลยดิบัด
บ่มาจังใด
ไปนี่มึงนะ
ฮะ
กบที่นี่ว่ามัน
ฮะครบอ่ะ
ยงตั้งลงเสียตัวกบอ่ะ
อ่า
นี่นะ
บ่
เทียน
ปลาตะเพียน
เปลี่ยนของมันตู้
เอา
ต้ม
พี่น้องมื้อนี้แม่น้องไผ่มีเสียงโอโอเอะเอะ ใส่ใส่
ไปใส่แล้วล่ะ
โอ้ยน้ำมันไหลน้ำมันไหล
หลายอยู่พี่น้อง
น้ำไหลน้ำไหล
ว่าหันมันอยู่นี่ล่ะ ไปใส่แล้ว
น้ำมันไหล
ปลายัง
จัก
ปลานี่สิคือปลาเข็งยัง
งมลงไปดินสวด
พอดีครับพี่น้อง นี่ มาในชุดดำ
สวัสดีครับผมสมชาแนลครับ
ชุด ชุดดำสไปแดงครับพี่น้องอ่า เฮ้ย
เบิ่งทีมงานอิสานบ้านดงน้อยไทยถ้ำครับ
โอ้ยบ่เบิ่งละเจ็บบ่กี่เฮ็ดนี่ล่ะอืมสิเบิ่งจังได๋
เก็บซอยเพิ่นนี่ละ
หาซอยกันจ้ะ
เออ มาเบิ่งใส่มันสิได้กินพุ่นเพิ่นรุ่นพ่อละพุ่นบุกโคกๆไว้ละพุ่น
โอ้ปลาขาวตุน
ปลาขาวปลาตะเพียน
พี่น้องปลาขาวปลาตะเพียน
อ่าปลาขาว
โอ้น่ะ
พวนน่ะโอ้
ได้แล้ว
พุ่นฟิตนินครับจัดไป
สองโตแล้วบัดนี้
อ๋อ ฟิตนินฟิตนิน
สองโตแล้วมันไป
หาไหนหาเอาเนี่ยตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งถือว่าได้เตี้ย
ฮึผู้รุ่นว่าหาได้หาเอาพุ่นนะ นี่เน็กข้อใส่ต้มไว้สิ
โอ้หมองปลานิ่นตัวนี้นะ
เอา เออพวกไม่หยังเนาะเพราะคือห่อแห้งแท้
ที่จะว่าหาไหนหาเอาเร็วเตี้ย
พวก เนี่ยไม่หยัง
บ่ได้หาได้หาเอา
หาเด้อหาเอาพะนะมาเบิ่งให้น้ำค่อยๆนะ
ใส่
หาได้หาเอาพะนะ
ใส่
ยังอีกต้น
เนี่ย
อีหยังปลากบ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 เพิ่นให้กบไงครับเพิ่นให้กบไง แหมกบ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 น่าน
เอาหาได้หาเอาพะนะ ว้า หาได้หาเอากับมันทนแล้ว
โอ้ องค์ถงเลยมีตู้บ่ได้มาครับ
โอ้ยตายแล้วตัวนี้
มองหันว่านั่น
ตายตัวนี้ตาย
ว่ามันบ่หาได้หาเอาไหม
อืมเอา
เบิดตะเบามันวะ
เอ้ยครับเอาหาหาว่าเบิ่งอีก
ทุ่งขาดว่าละมาแตะมัน
อืม อืม นี่ครับไอ้สมชาแนลครับกำลัง
ครับผมว่าว่าทิศ
บุกอย่างหนักเลย
โอ
มาว่าหาได้หาเอากับมันก็เก่าได้นี่ก็ได้พวกล่ะ
้ ไหวมันก็ก็เรือน
เออต่อเพียงแตกมุนเอเล่พุ่นเออเรามองสันแล้ว
บุก ที่แรกบุกกลมเด้อเตี้ย เราเช็คหน่อยตัวนึงเรียกกลุ่มบ่ติ
พุ่น อ่า หาว่าหาได้หาเอาไปหาหอดอีบุญมาจักกี่แล้วว่าสิบ่ลงซ้ำ
อย่างน้อนี่เนาะ
ว่าหาได้หาเอา อีหยัง
โอ
โอ้
ย้
ยเขียดบักเขียกก็สิได้นั่นล่ะเจ้าไปฝากไว้ที่ตู้นั่นล่ะ
โอ้ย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  ไปบ่ขายเงี้ยๆไป
อืม เออโอ้ย ใส่คือว่ามันบ่อนบึ้มๆอยู่งานหน้าเดี๋ยวนี้อยู่ใส่ป่าเดี๋ยวนี้
ไปไหนหมด
ยังวะ
ป้าดตึงหมู่บ้านนี่สวดสวดใช่ไหม
ว่า
หามึงก่อนเอากบก่อนเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งอีกได้ไหม
ใส่
โอ้ยเราเรา
มาหมดแล้ว
บ่โคตรมากดิ
โคนหาซอยแน่คน
มันมาเป็นเอาบุญบังไฟเนาะ
โคนหาซอยเร็วๆเรื่องมองใดล่ะ
แต่บุ่มเบิ่มมามันก็มาน้ำหมูตัวไป รอเบิ่งไปเรื่อยๆมันจะแม่น้องไฟเราได้สองตัวแล้วเนี่ย
ไฟพ่อดู
สองตัวแล้ว
เด้อ ปลานิ่นครับปลาปลาขาว สมเชนแนวพ่อปลาตายครับ โอ้หันว่าตายแล้วก็สิบ่ได้ดอกเนาะคือเนาะ เอาสู้ๆไอ้สู้ๆอ่ะหางูไปเรื่อยๆครับพี่น้องเขาได้ปนแล้วเกี่ยว
เดี๋ยวพ่อกบพ่อจะหมกเดี๋ยวอ้อมนะ
เอามันใส่ลงมาอย่างละอีบุญเหรอเนี่ย
ยังวะ นั่นต้องทำมูลเลยเดี๋ยวนี้
ว่าตายจังไดไม่ยิ่งยางบูมันน่ะมันทนใจบ่ได้ทนบ่ไหวก็
รอมึงเสร็จแล้ว
กั้นใจตายก็มองตัว
เฮ้ย
แต่มันผู้ใดเนี่ยบ่
กบ
บ่คือดอก เนี่ยเอาเอิ้นใส่ถุงมือมากำตะหากเพียงว่ามันปลา ว่ามันกบ
เตรียมมือคนเลยเลยจี
ครับ
ระบบสัมผัสมันหน่อยเนี่ย
ปุ่นสมเจ้าแนวหาได้ฮะเอาแต่ลูกเขาติงมุมมามุมมามอยู่ <laughs> ย่านบ่ได้น้ำหมู <laughs> พ่อได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วว่ะ
หามกบกูดู
เอา จะได้สู้ควันบ่ หารอเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่า
ไปมาเด้อบ่
แม่นทองคำในป่าฮู้หยังก็เพิ่นว่าช้างป่าในในเพียกบ่เฮาแม่นหยังก็
ห่วยเจ้าเดียวล่ะ
เจ้ เอาผู้ใดฮู้ก็บอกได้เด้อพี่น้อง เพียกช้างในป่าบ่คือจังใดช้างป่าในเพียกโอ้ยบ่จักดอกพี่น้องเอ้ย เศร้าแล้วล่ะ
รอซักบ่คือ
อืม เป็นไดเป็นแต่ใดน้ำหมู่วะไอ้สม
มีได้สมเฮา
พวกไอ้ออมทำมูเลยพวกนี้
นี่เราลอยเจ้าลงมาซื่อๆดอกข่อยว่าอยู่นี่
เม็ดอีเลีย
เนี่ยอัน
เอา
มีผู้ใดอยากอาบน้ำเจ้าคนเราลอยลงมายองตม
อืม
จะรอได้คือเก่าหันสิบ่อาบอ่ะ
อืม ว่าตอนนี้รอบมือถือ
แม่น
โอ้ยกบยังมือแรกตาขาวจากผากอยู่ดีเลย
ห่วยมันกบมันหยังมันเป็นตาย้านแท้
มันเจ็ดปุ๊บ
เขียดบักขี้ข่อยว่า เอา ขอไปวัยรุ่น
บ่บ่บ่
บ่ละตาย
ตายหมด
นี่
ลูกเขาข่อยว่า
เดี๋ยวหาทางไปกัน
อืม ยองแห้งไหลไปแต่นอกจากบามาเลี้ยมลูกเขาเนี่ย เมื่อเบิ่งเสร็จแล้วว่าได้หาได้หาได้หาเอา สมชแนลเราขาดงานมาหาเอาคักๆเลย
ก็ได้ตัวนึงมันลวดเทไป
เนี่ยโอ้ย
ไม่เลยมันจะไม่ได้เกิดน้ำมู
นาฬิกากันน้ำออกคือกันน้ำเขานั่น
แต่น้ำมัน ออก
เตี้ยเอาเสียรถกัน
ออกยาก
เขาออกยากตัวคน
น้ำกบมัน
เอาข้าแต่เป็นเชฟอยู่โลกอันอาหารอาหารมาหาปลาเบิ่งกันน่ะ
เมียนบ่
หาไปเป็นวัตถุดิบนะ
แม่นเอา ลองเบิ่ง
ที่น้องกินนะ
ว่าได้เดินทางเดือบ่มื้อแลงเอา หาไปบ่ได้อ้างลูกอ้างเมียบ่
คือดอก
ไว้หาเพียงเนาบ่แม่นดอกกบ เอาหาลงไปเรื่อยๆเป็นเดี๋ยวจะไปดึงได้บาดมือเจ้าได้งานนั่น
พวกหางสีดิ
ถ้าหากบมันคือใบหยังเขาแต่สม
เป็นคุยุขึ้นยึกบาทเนาะ
นี่เฮ้ตีลังกาใส่เลยว่าเตี้ย
เออ หาเลาะลงไปเรื่อยๆครับ แม่น้องไฟกำลังอีเกิ่งเลิงเล่ออยู่
เร่งหาว่าสิไปมุมใดดี
เมื่อหลังไม่ได้พี่บ่ได้ห้อง เอากบไปเลยเบิด
รอบังอีกครับ
อยู่หม้องใดน้อกบก็ได้
มาเด้อกบเอ้ย
หวังตัวทุก
นี่
คือว่าย่ำแรงตาเหลี่ยมมามาที่
อย่าง มันมาคือไปรุ่นตัวพี่ตัวน้องเถอะเนาะตัวลูกตัวหลานเถอะเนาะ พ่อแต่กิริพ่อนเถอะกบกิริพ่อนพ่อกบเนาะ
อืม
ว่าแต่ขวงก็ไปก็บ่ให้กบ
ปลาเพื่อนพ่อทุกตัวอยู่
คุณแล้วเราว่าสิหากบ
หลานชายก็ย่างอ้อมมาเรียบบัดนี้
มายากจังได๋บ่พอ
พวกมันตายหมดเนาะแต่มันบ่อันนั้นก็บ่พามาหา ดูสิมันตายหมดหรอ
หาเบิ่งอยู่ในนี่ล่ะกบ
กล้าขึ้นกงไม้หรอกเนาะ
แม่น
พ่อโดดดงขั้นเท่มันจัง โอ้ย กูก็มานักใจเทเนาะ
มันสิได้เฮบ่ล่ะ
จังว่า
มันบ่มาน้ำหมู่กองดากลัดกองนี่ล่ะ โอ้
เอ้ยคันมันได้มันก็หันหน้าไป กล้องนี่
ช่วยเบิ่งอย่างนี้ก่อนสิ
เบิ่งทางนั้นก่อน
ดูสิ่งที่น่าสนใจก่อน
ก่อนสิโฆษณา
กับโฆษณา
แม่น
โอ้ย
กองกับกองใส่ทางลุ่มมาซั่นแหม เป็นไงสมคือบ่
นี่เลยวะ
จะได้ไปอ้อมเรามาเลี้ยง
จะได้โดดสาป่ะ
ห่วย
คือเอาปลาดุกเอาไปเห็น
คือแม่กระจังน่ะนะ หวาน
แม่เราเตะสมคือคุมแห้งเถอะ
บ่นึกว่าแม่น
โอ้ย
ที่ล่มสิ
กูมาแตะไกลกับตาไล่แล้วที่นี่
โอ้ย
มันไปแต่เมื่อคืนน่ะติไปรุ่น
ปลาไปจังไดเหมือ
ยังวะ
พูดมังน้องเย็นพอยังบ่หน อ่ะ
นิดหน่อยเขาหาหนู เขาจิมันเขาห่อดิ
ประตูบักตัวมี
ปลาเขาไปเบิ่งกันอีกแล้วนะปลา
ไปเบิ่งยัง จะบอกว่าไปเบิ่งกองดากว่าหั่นน่ะ
ว้า
ที่ ไป
เทียมันมี
เลยเกาะ เลยเกาะ
โอ้ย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 
ไปเบิ่งยัง
เงือแท้
แม่นละกอกกันได้เหรอติที่หลัง
จัก
บ่บ่ได้กวางเฮ็ดต้องไว้แหม
โอ้ย
นี่ก็
เอ๊ะ
แม่นอีหยังไม่เฮ็ดไว้นี่ เนี่ย
โอ้ยเฮ็ดกันไว้
เดี๋ยวล่ะ
โอ้ยมันข่อยเป็นนกข่อยก็บ่ย้านเด้นี่ ไป
นี่แล้ว
ว่าไปเบิ่งมันนี่
ไป
โอ้
โอ
เฮ้อเฮ้อ้
ย
เฮ้อ
ไม่ ลงมาอยู่เตี่ย
เว้ยตัวเดียวนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตี
โอ้มันลงมาอยู่ที่ห้อง
มันออกป้องขาดบ่หือ
นั่น ลงอยู่ในสาหมดติ
อยู่ในสายตัวก็เป็นสิ
อืม
โอ้
ปลาเอ้า หือ
นี่นี่นี่พี่น้อง้
โอ
อื
สิ
เสีย
เราดักไว้เราดักไว้
มุกสิปิ้งอยู่ดอก
พี่น้อง
โอ้
มันโดดลงสาเด้อ
อืม
จะบ่ได้อยู่ติ
เป็นไดคือ
สู่เฟี้ยงบ่ไหว
สู่เฟียงบ่ไหว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พูด
หาบ่บ่มีเพียงรูจิริพรได้ครบไปสี่ตัวหาตัวแล้วทั้ง
อันนี้ประตูไปได้ถึงหรือเด่นบ่กี่เล็กแล้ว
อืม
ห่วยบ้าปุ้ย
พร้อมแล้วติ
อัน หาปลาไปเขาจะเอางัวไปจุบดีก็แบบพูดใส่ใส่พี่น้องมึงก็ได้มา
ฮึ พวกน่ะ
อันนี้งัวบ่ได้เหรอหลาย
เรียกเรียกเอาเลยนั่นเล่าว่า
หาปลาบ่ได้เอางัวไปจุแล้วเนาะ
แม่น แต่ว่าตัวเถิกตัวเมาๆมันจะตับหวานเนาะ
เสียยงเป็น
เนี่ย
เนี่ย
เห็นไหม
ก็บังพาวเนาะบังช่วงเอิกเนาะ
แม่น
ซอยจุจำว้า
หาพวกมันเป็นกี่ตัวละ
ฮึ พูดมันห้องรัดแล้วบ้าพอนะมันว่า
ได้จักตัวเลยนะปลา
เอาสู้สู้สู้จักเล็กจักน้อยกันจะพึ่งท้อแม่น้องไผ นี่มานั่งพับเพียบคือเป็นถ้าเอาเงินกฐินเถอะบุ้ย
ตาคอผู้
แม่นไปสู้สู้
ผ่าตา ผู้ผ่าตา
เออ
บ่ได้ประเภทอีโปมาปูพร้อมนะ
ไปไปจังปูหมานก็มู่เราเจ้าพ่อ
พ่น
ไปลุยไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยบ่ได้บ่ล่ะ
นี่ละถอนเขามาแล้ว แม่นอยู่หมองมันบ่มี คือไปอยู่ห้องเทิงหมดติ
มองยายคำพ่อข่อยว่าหาได้หาเอา
อืม
เรียกเลยว่าเถอะ
เอา สู้สู้
นี่คุณเดือด
สู่อยู่
ขึ้นโดด
สองตัว
อ๋อไม่สิกินมันหรอก้
โอ
ฟักดีๆเนาะ
หนึ่งก้อย
กันทางบนแดงใช่ ส่วน
เอาเหรออีเด็กคน เฮ้ย
พูดได้แล้วตัวนึง
โอ
ปลากระเดือด้ใหญ่
ยเจ้าจะเอาอยู่ที่สำนักนึงอ่ะ
มันจะเรียนเนี่ยกลุ่มเนี่ยกลุ่ม
ว่า
โอ
หรอกจริง
อยู่ว่าสิมาตั้งจับประคอง
้ย
เลี้ยงแบบเนี่ยบ่คุ้มหรอกก็ว่านี่
เอา
เอา
เพื่อเสียกำลังใจ
อืม
เอาถ้าได้มาจากกรุงเทพมาหาปลากระเดิดเห็นบ่
อืม
ฮะ
ทีแล้ววันเฮาเนาะหาอยู่ให้กิน
เก็บ
เนี่ยมันก็มัน
ระดับ ร้านอาหารมาหาวัตถุดิบด้วยปลากระเดิดเดียวมันเฮ็ดจังได๋เอา
หาอยู่หากินน้องก็บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ
มันสิได้ งานสิมันบ่มันเนาะ
เอาปลากระเดิดไปออกเมนูดู
ตัวเดียวเฮ็ดจังไดเห็นบ่
เฮ็ดจังไหนกินน่ะ
เฮ็ดซูชิเถอะละ
โอ้
ปั่นแต่ก็ปั่นนี่ก็ห่วยวันคักอยู่เด้
อย่าบอกรู้กันเลยสิ
ตัวเดียวนี่ร้อนบ่ได้อีกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามันบ่ได้ล้างเนาะเฮ็ดจังได๋
เออ
เดียวนี่ละ
ตัวเดียวก็กินตัวเดียวนั่นน้อยสม เอา
โอ้ถอยทับคู่เยี่ยมท่านเพื่อ
ถอยทับถอยทับ
เปลี่ยนไปทางไหนคือ
ไปทางพี่ละทางจิริพรพุ่นมันกบพุ่นละให้ที่พุ่นมัน
ไปถอยน้ำมูแม่น้องไฟเจ้า
บอกกับนี่โดดดงดงมันที่โตมันยัง
บอกถอยก็ถอยเพียง
คอยไปใส่
เอาจักแล้วเพิ่นก็ว่าถอยทับเนาะ
มันมีถุงมือแบบว่ากาซ่าพี่น้อง ตัวอย่าง
ตกยัง
หก
ปลาไหลติ
โอ้
เอาปู
อันนี้หกแบบว่าได้ถุงมือเลย
ไป
ไกลปลาไหลกบไหลดิ
สู้สู้
มานี่นะ
เจอ
พี่น้องครับ
ปีนี้มันไปไหนมาเลยมันตื่นหลานมั้ง
บาดมาแห้งอุบาทเว้ย บึบบึบบึบมาเว้ย
ช่องยูทูบไงพุ่นบ่เหรอ
แม่นนี่ละพี่น้องจำได้ว่าจะกี่มาตึกปลาแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งนี่ล่ะผู้นี้ล่ะแต่ว่าซุ่ม
หมูตกเตียงบ่มา
หมูตกเตียงบ่มา
มาบ่ครบ
มาบ่ครบ ฮะ
น้ำยาดีเนาะ
เตียงผ้าเดียงบ่ได้มา ประตูพี่รุ่นคือหาเก่งแต่พุ่นนะ
หากินอยู่บ่พอ
พุ่น พุ่น ว้า
กินว่าตัวเฟี้ยง หลายอยู่
ว่าเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เมียนเมียนเมียน มันลงไปกินเบิดเพราะว่า
มีรุ่นคือว่าปลาแลนตามกันตายก็มีพะนะคือมันหลายคักหลายเนี่ยแต่ว่าเมื่อวาน
มันน้ำหน่อยแต่
เปียงน้ำลงสาเว้ยปลาหมดหมกสิแลนไปแลนตามกันตายเศร้าสะอยู่พะนะ อี
ปวดท้องพะงาน
เอ้ามันบ่ได้เงินให้ดีหามันดอกปลาก็เด้
อย่าบอกคืองานนี่ โอ้
คือยังสิพ่ออยู่เรื่อยเว้ย
แม่นเป็นตะกบ หลังไล่คุณคุยไหม
โอ้ยกบมันก็สิหลังไล่เด้อ
เอากบหลังไล่ตัว
จริง
หลังไล่ขาวดำมันก็แม่นนั่น ปอก
เออเอาอีกแล้วตีสี่ตีหาผู้ใดอีกเนาะเสียงวาวนั่น
ตัว ขนมน้อยปากเปียกเด้อเพิ่น
บ่บ่พัฒนามารุ่งเทียบแล้วเด้ไปส่งเมื่อคืน
โอ้
กูเสียไว้อย่างดีมันตัว
ธรรมดา
ตีสี่ตีห้า เอาเบิ่งเรื่อยๆครับ ตอนนี้น้อยพี่รุ่นมาปล่อยห้าร้อยพอปลานิ่นสองตัว หันว่าสองตัวจักสิเอาปลายหม่องใดมันเนาะมันว่าห้าร้อยสองตัวก็เพราะว่าเห็นปลายมันอยู่เด้พี่รุ่น หันว่าห้าร้อยทวนๆนี่มันมันสิมันสิปลายหม่องใดมันนั่นสองตัวนี่
น่าคือกันเลยสิ
กวนน่ะหม่องมันสิแซ่บเลี้ยวไปฝากคู่บ่น่ะแดงก้าจ๋าอยู่พุ่น เฮ้ย
มันมันอยู่แล้วนั่น
ตัวซ่อนเนาะมีแต่ตัวตับหวาน
เอาตัวบอกสิ
ๆเอา
ผมบ่เห็น
มึงเจ้าเสียวตีนเตะคือเจ้าเสียวมือขวดคือเก่าไหลสมเอ้ย
ไปได้เลยสิ
อืมถอยถอยถอย รอเจ้าเสป้าเขาคักเลยมื้อนี้วัยรุ่น
ใช่เลยโจ้เอ้ย ครบไหม
เป็นไง
อืม
คือบ่
มัน
<laughs> ผู้หลานเพิ่นเจ็บใจอยู่เพิ่นห้าร้อยตัวพุ่น
ติดดงดงอยู่เพิ่นว่า
เออ
เงินมันตกไหล
อืม
แต่บ่บอกผู้ใดบอกผู้เดียวเด่นว่าเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
บอกกับมายองกันกีต้มคักแน่เลย
เออบ่บ่ให้ผู้อื่นมาเออ ไปไปไปจับปลาติ
อืม
มึงปล่อยสามลงสาเล็ดเลียนกำตายอยู่ปล่อยมันห้าร้อยตัวบ่
บ่พลาดบ่พลาดว่าซั่น
เออ
โอ้แต่ฟังเราเฮ็ดอายหยาอยู่
เฮ็ดจังไดบอกกันยอม
ฮะ
พูดพูดขึ้นก่อน
หยุดนี่มายามเก่าเจ้า
อืม บ่ได้ผลเลยสิ
เออ เอาไปมาเพิ่นนั่นยามเอาไปมาไม่ได้อยากเต้นบ่อยากหาน้ำหมู่อย่างเดียวได้บัดนี้ ได้คู่ใดมาอีกเนาะบัดนี้
ไปเต้น
พอแล้วว่าปุ้ยนี่
ฮะ
ปูเด้อปู
โอ้
เออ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 
ย
โอ้ปูก็หนีพ้นเนาะฮะมึง
โอ้ย เออเอา
กูก็เอา
เป็นไงพี่รุ่น
ติดอย่างเดียวย่อมคือว่าล่ะ
ค่าตัวหมูที่เสียหลายปานใดกว่าว่า
เฮ้ย
พูดพูดไอ้สมยับเอ้ยทั้งพูดเขาไปพอง่ายกบแล้ว
ปล่อยเองกบต่อไปเพื่อนนะ
ไปพอง่ายแล้ว
ตามไปดูภูเขาไฟ
อ่า
ไงกบเนาะ
ผู้ใดไม่ถุงมือผู้ใดไม่ถุงมือมาดาวแห้งๆเปิด
ไงกบ
ไหนล่ะ
ลงรุ่น เนี่ยเอาลงรุ่น เราเป็นถุงมือไงเนาะ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเอ้ย
เอาสลัดเลยเฮา
เอา
สลัดเนาะ
ห่วย มันก็สิ
เอา
เต้นตรงอยู่แต่ขันมันมี
เอา
เอาออกมาให้เบิ่งจักโตก็ได้
อืม
แต่มันออกมาอย่างนี้ของหันบ่
ไป
แล้วใส่นางตาเต้นดอกว่าพี่น้อง
เดี๋ยวให้งูให้กบงูโอ้ยมีงู
นั่นเฮ้ยได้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 
ห้อยงูโอ
อืม้
ย
เฮ้ยไปทางคุณได้
ไป
ห้อยงู
ต่างคนต่างไปหากิน
อืม
ฝุ่นไม่ตูมาแล้วเราพอแล้วกระเป๋าเรา
เอา
งูอย่างงูปลา
โอ้ย เอาเอา
มันหนังดิปู
หืม
ให้มันนั่งก็ได้
มันหนังดิ
ใส่มันนั่ง
เดี๋ยวดู
ดาวก็ได้
อิหยังนี่ซื่อนี่ไอ้สมมันหยังซื่อนี่
มันโซ่มีแห้ง
มัน
ลูกปู
งูปูติ
ยับมาปีละ
อืม
ว่า
เชื่อเขาเอ้ยแม่ตัวเอ้ย
โอ้ย
ยาปูมาตรงไหน
กับตัวลูกตัวหลานตัวพี่ตัวน้องเราไปก็ได้
มี
ไปบูชามังไว้
มีตัวได้ ตัวได้คักอะไรเจ้า
ตัวหลานมันนี่ตก
ร้านเด็กคักเด่นนี่
หลานมาถึงตรง
บ่บอกผู้ใดเด้
ถ้าจะสิพาหลานมา
อืม
บอกผู้เดียวแล้วว่าซั่น
ประกอบใหญ่แต่ว่า
เนี่ย
นี่ก็พ่อเดี๋ยวไปอยู่ไปกินอยู่ดอก
อืมบ่พลาดแท้ๆละติ
อืมมันมือบัวละหาอยู่ให้กินอีสานมันเฮา
พอตะปูเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวจะปู
อืม
เอาละเอา
ปูก็ถือปูที่พ่อมันมันถือปูนี่บ่
มามามา อืม
ปูกัน
เอายังมาหอยสีขีตารวยๆอยู่ที่นี่
ให้หยังเลยสิ
ได้หลาย
อืม
จ้า
มาทอดปลาสิ
นอนรอดกว่า
ว้าว
โอ้ย
เนี่ย
ปลาหอก
นั่นนั่นนั่น
มันถึงหายาก
โอ้ยหายากปล่อยจับไม่บ่
ว่า
นั่งกินเขาวอยู่เดี๋ยวเห็นสายใส่แม่น้องไฟกับแม่น้องไอ้คือบอกของเจ้าของ
โอ้ใส่ใส่เสีย
เห็นไปป่ะนี่
โอ้ยข่อยซื้อเลขถือก็สิไข่เนาะ
ปล่อยแล้วเสีย
ถอดอาบน้ำ
หนุ่ย
วันนี้หลงมองน้ำหาจนว่า
เห็นไป
บ่
เอา
โอ้ย
สวยชอบ
เฮ้ยวันอยู่ ฮะ
เจ้าเห็นน้องไฟบ่
บ่เลี้ยว
เอ้ยมูนี่ใจรถออกฟอร์ดเต้
โอ้คอยมันหาอีหยัง
อืม
ย่านหนูย่านแปดคนนี้
ส่วน
อืม
เอา
ยานมันดำ
หมาน
เอาก็เห็นได้เนาะ
มาเถอะ
พ่อดิ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
มา
มามาพ่อแล้วเนี่ยได้เมนู
ไปสวมมา
เดี๋ยวหลานไปเฮ็ดกิน
แล้ว
ส่วน
เลี้ยงละ
เออ
แม่น
มัน
อืม
ค่าตั๋วเรามา
เออ
เอาตัวมา
ร้าน
เติมกันก็ได้หลาย
ร้าน
มามามาไอ้สมบ่ได้บ่คือดอกตึกตั๋วต้มมาแล้วมื้อนี้
ตัว ต้ม
มาเด้อจุลิพร
ได้ยี่ดอกไปไปย่าง
อืม
เอามาเบิ่งน่ะขอมีไอ้เบิ่งน่ะ
สู้อัน สู้ลูกสู้เมียกินยี่ดอก
อืม
ปูซะปู นี่ละกบ
นี่ละกบ
ออมใจกัน
เราปุ๋ยเพิ่นได้กบตัวหนึง
ไปเข้าไปไอ้สมค่าเจ้าถึกต้ม
อืม
อืม
ปูซะ
ตัวเดียวให้หลานไปอยู่ไปกินล่ะ
แม่นไปอยู่ไปกินไม่ตู้มานำหมู่บ่
โอ้ย
หรือว่า
ก็ไปกินรถ
พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง
เอาเอางัวขึ้นไปพุ่นเจ้าขึ้นไปพุ่น
พุ่นตัวหนึ่งหาวอยู่พุ่น
โอ้
เจ้ไปคันอ่ะ
เออไปซะนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องมาเท่าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อมสมชาแนล
ครับผมสวัสดีครับ
ร้านไส้มาเรียนน้ำครับ อย่างนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับแรงนี้มื้อนี้ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับนี่ ถือว่าพ่อไปพ่อมา หาอยู่ให้กินครับมือหมานมือบัว เอาแล้วก็ ไว้สำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอย่าลืมสมชแนลด้วยครับเด้อฝากกันเนี่ย
เมื่อ
พี่น้อง
ชาแนลนั่น
เอา
สมชแนล
แน่
ก็
ครับผม ที่ต่อยหอยตามเนาะ
ติดต้อยหอยตามที่ทราบเรื่องน้อยนี่ละ
หอยซากหอยซอกกัน